มารับขบวนสองหกศูนย์นะครับมาในเวลาเจ็ดโมงสิบหกนาทีนะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับรอบเช้า เช้าเช้ารถก็ได้นะครับเยอะ เฟีย
เอาเก็บกล้องทำไม
มาซ่อมนับหมายเลข มาดูกันนาทีนับหมายเลข หน้าเก่าเลยครับอ่านซ่อมสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ คันนี้น่าจะมีวิ่งที่กรุงเทพอยู่นะครับหัวนี้ มาทำขบวนสองหกศูนย์นะครับเดี๋ยวกลับสองห้าเก้า